อ่าสวัสดีครับ สวัสดีอ่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าคลิปนี้เป็นการหัดเล่นพิณแบบง่ายๆบางหันนี่ฮะเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการดึงโน้ตนะครับ อ่าดึงโน้ตนะครับ แล้วคลิปนี้สิเอาให้สั้นที่สุดนะครับอ่าดึงโน้ตประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ อ่าดึงโน้ตนะครับ หรือ แต่ว่าสาระสำคัญอยู่ที่ หรือ นะครับตรงนี้ครับ แต่จังมา นี่ครับ การดึงแบบนี้ครับ สำหรับญาติพี่หน้าใหม่ก็เอาไปใส่งานได้ในการเล่นอ่าให้มันเป็นเทคนิคให้มันมีลีลานะครับให้มันให้มันเบิ่งแล้วมันเออมันแปลกตาแปลกหูนะครับ ฟังแล้วมันเออน่าสนใจนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ดึงยาวแล้วก็จังไปลงจังหวะครับ ดึงยาวให้มันทันจังหวะนะครับ นะครับ หรือ แต่สิ่งที่เฮ็ดได้คือกันครับ อ่าเป็นการมันเป็นการดึงจังหวะให้มันอ่าดึงไปไปประมาณห้องหนึ่งนะครับห้องหนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่เขาจังต่อนะครับเขาจังไปลง ให้มันลงตามโน้ตอีกอ่าห้องต่อไปประมาณนี้นะครับนี่คือการนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับคล้ายๆว่าพอดึงง่ายๆแต่ว่าเวลาฟังออกมามันมีมันคล้ายๆกับว่ามันอ่ามันมันม่วนแล้วมันแปลกนะครับมีความแปลกในในลายพิณที่เขาเล่น ตามหลักเขาเล่นปกติเขาก็สิเล่นไปเลยแม่นบ่ครับแต่ว่า อ่าเวลามาฟังดึงโน้ตเข้าไปแทรกเนี่ยมันก็สิเฮ็ดให้ม่วนขึ้นนะครับอ่ะอาจารย์อยากพี่นำไมเบิ่งซ่าๆนะครับ อันนี้เป็นการหัดพิณนำกันนะครับหัดพิณนำกันนะครับผมกับมือใหม่คือกันนะแต่ว่าได้เทคนิคดีๆกับมาแบ่งปันกันคือเก่านะครับ ซอนลา หรือ ถา จังมา นะครับ ถาดนดนถาจนกว่ามันจังหวะมันสิครบห้องนะครับ นี่ครับ โดนเลยครับ อามา เต้า ตาดาดาดานะครับเต้า ตาดาดาดา ได้ป่ะครับนั่นสิครับ บ่ปั้นก็ได้ครับปั้นก็ได้ นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกทุกจุดนะครับการดึงแบบนี้อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเอาตรงนี้มานะครับบ่ได้หมายความว่าอาจารย์ต้องมาเล่นแบบนี้ตลอดบ่บ่ต้องบ่จำเป็นต้องมา บ่จำเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเอาใส่แบบอื่นก็ได้นะครับการดึงโน้ตมันมีหลายแบบนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่คือเทคนิคการดึงโน้ตนะครับดึงซ่าๆไอ้บ่แม่นดึงซ่าๆดึงสั้นๆดึงยาวๆนะครับดึงให้มันยาวแล้วจนถึงครบรอบแล้วจึงไปต่อนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับอาจารย์เอาไปลองเบิ่งครับ เวลาฝึกอะอาจารย์ก็ฝึกบนใดก็ได้เวลาเฮาสิไปลงจังหวะหรือหยังเนี่ยเฮา เฮาคิดฮอดคิดฮอดคลิปนี้นะครับก็เอาไปแทรก วิธีการเล่นของเฮาได้เลยทุกจุดของคอพิณนะครับบ่จำเป็นต้องเป็นบนนี้ อันนี้คือแค่ตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆนะครับอ่าคลิปนี้สั้นๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ